ต้องบอกว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นมาก ๆ เลยค่ะ เมื่อนางเอกสาวสุดฮอต ญาญ่า อุรัสยาสเปอร์บัน ได้มาร่วมเปิดตัวเป็นแบรนด์ Love Ambassador คนใหม่ของแบรนด์รังนกแท้ ด้วยการร้องเพลงใครหนอ พร้อมกับแสดงความรักต่อคุณแม่ปลา ที่ดูแล้วซาบซึ้งเอามาก ๆ ซึ่งทั้งคุณแม่ปลาและสาวยาย่าก็ยังได้สื่อถึงเรื่องราวความรักที่มีต่อกัน ด้วยการแสดงภาพยนตร์โฆษณาตัวใหม่ร่วมกันเป็นครั้งแรกอีกด้วย
ก็จริงๆเป็นอะไรที่ภูมิใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับคุณแม่ด้วย คุณแม่เล่นด้วยแม่สวยเชียว ตอนนี้ใกล้จะถึงวันแม่แล้ว ปีนี้อยากให้ทุกคน มอบความรักให้กับคุณแม่ หนูว่าความรักของคุณแม่เป็นอะไรที่อธิบายไม่ได้ค่ะ มันเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่มากๆ ไม่ว่าเราจะทำอะไรเราจะแบบว่า ดื้อไม่ดีทำแบบนิสัยไม่ดีหรือว่าอะไรก็ตามคุณแม่ก็จะเป็นคนที่อยู่เคียงข้างเราตลอดเวลา อยากจะแบบว่าเชิญชวนลูกๆทุกๆคนนะคะ ถ้าใครอยากมาร่วม เป็นส่วนหนึ่งในเพลงใครหนอ ก็สามารถมาร่วมในแคมเปญ The Great Love of Mom ค่ะ
ครอบครัวพี่ญาญ่าน่ารักมากๆ แต่ถ้ามีพี่ณเดชน์ไปร่วมแจมด้วยแล้วก็ รับรอง
มีสักปีนี้เลยสักก็ดีเหมือนกัน
หมอช้างแนะเคล็ดลับขอรัก